ทางก็จะผ่าน สวนส้ม สลับดอย นี่ก็จะเป็นสวนของผม ก็ไม่ใช่ว่าเป็นของผมหรอกเป็นของแฟนนั่นแหละ ปลูกผสมผสานระหว่างส้มเขียวหวานกับ มะนาวมะม่วง บรรยากาศดี มีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับเป็นบ้านของน้า นี่ โอ้ เฮ้ยหมาใครวะ ไม่กัดหรอก เอ๊ะ นี่ก็ ส่วนของญาติ กัน มะม่วง โอ้มะม่วงออกช่อเต็มเลยครับ จอดรถก่อน ลง ไปดู
จะแปลง
ดิเขาเก็บส้มถึงไหนละ ได้เยอะหรือยัง
ไหนจะแปลงวะ พ่อไหน
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย
แปลงอะ
นั่นแหละอยู่นั่นแหละตามเสียงเพลงไปดิ
ถึงแล้วตัวแล้วแต่
เดินไป ตามทางไปเลย เห็นส้มไหมเนี่ย ทางอยู่นี่ ทางอยู่นี่ ไปเลย สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวพาเดินดูสวนส้มนะครับ ลูกสวยมากๆแล้วก็ดกด้วยนะดูดิเต็มต้นเลยนะ เต็มต้นเลย โอ้โห เต็มต้นเลยครับ ถ้าไม่มีไม้ค้ำนี่โอ้โหกิ่งหักแน่นอน ต้องตัดไม้มาค้ำ โหโคตรดก แต่ราคามันถูกไปหน่อยนะ หลังๆมาเนี่ยราคาถูก เมื่อก่อนราคาดี30-40 เดี๋ยวนี้เหลือราคาโหถูกอะ ถึง10 บาทหรือเปล่าไม่รู้ แถวแม่สินนี่เมื่อก่อนถึงกับแบบว่ารวยเลยนะทำสวนส้มนี่คือว่ารวยอะ แต่เดี๋ยวนี้ราคามันไม่ดี
ลองกิน
หวาน แกงเราชิม
นะ
ดกมาก ไหน โอ้ ยอด เต็มต้น
คุณพ่อ
แบบนี้นี่เอาไปทำอะไรน้ำส้มคั้นเหรอ ฮะ
เอาไปขายลูกนี้นะขายไปโลเนี่ย
เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเข้าลงแวกก็เดี๋ยวเขาก็ไปขายเป็นกิโล
นั่งดับพูดแล้ว
อ๋อ พอเวลาเอาไปเข้าโรงแบกเขาขายเป็นกิโลเลย
เออเหมือนที่แบบที่เขาขายโลละ50-60ไปแล้วมั้ง
เอาไปคัดเบอร์ เอาไปคัดเบอร์
อืม
นี่เอาไปขายไหน ฮะ หาเจ๊พัน โอ้ดกมากเลย
ปลาค้างอ่ะปลาค้างห้าใจผ่านนะ ชาลิสานะ
อ๋อลาลิสา
เออชาลิสา
ตรงสามแยก
เออสามแยกห้าใจผ่านนะ
หาเจ๊พัน
เส้นใหม่นะ
เอานี้เอานี้เอานี้ เอานี้
ต้นนี้หน่วยใหญ่นะ
เอ้ย
อืม
หนูเรา
ลูกลายๆแบบนี้
ออกไปแวกนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปแวกมันเป็นนี่เดี๋ยวล่างก็ออกนะ
อ๋อ
เอาไปแวกเงาแล้วเดี๋ยว
อ๋อไปแวก ให้มันเงา
มันก็จะเงา ใช่
อันนี้ฉีกให้หน่อยดีนะมั้ง
ไหน โอ้ ตัวเล็กอยู่ไหม
เนาะเขาบอกว่าถ้าเป็นเบอร์ใหญ่กิโล13 บาทเบอร์อะไรเบอร์00ใช่ไหม
0 0 2 0 0กับเบอร์0
00กับเบอร์0กิโล13ถ้าเป็นเบอร์เล็กๆก็
ใช่ 8 บาท
8 บาท
6 บาทแล้วก็ 4 บาท 5 บาท
8 บาท 6 บาท
โอ๊ย
ไล่เบอร์ลงมา
กว่าจะได้นะมุก
ได้ไหม ควันหลุดไหม
ว่าไม่หลก
ไม่หลุดเหรอ
อย่างงี้เก็ตได้ไหมนะอย่างเงี้ย
มันก็จะตีเขียวหน่อยอ่ะ
อ๋อติดเขียวไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
ให้มันละเอียดก่อน
อ๋อคือเอาให้มันเป็นลูกแบบ
สีแดงแบบส้มๆเลยเออ
สีแดงส้มๆเลย
ที่ใช้ อันนี้ได้ใช่ไหม เต็มแล้ว
แบบนี้
สีมันก็จะประมาณนี้แต่วันนี้มันก็เขียว
อ๋อ
เอ้ย
มันต้องแบบว่า อันนี้ลูกใหญ่นะแต่ว่ามันยังเขียวอยู่ไง
น้ำมูนี้ได้ไหม
เนี่ยนี่
สั่งลูกนี้ได้ไหม ไม่ได้เลย
เนี่ย 13 บาท
มันก็จะ ติดเขียวหน่อยแบบนี้13 บาทนะ
อืม
ใครฮัลโหล
แบบนี้ 13 บาท
มีอันไหนมังส้มมั่ง
อู้อาจจะเป็นเจ้าไปใหญ่เก็บปะ
นี่ก่อน
มองไปทางไหนก็เต็มไปหมดเลย เต็มต้นไปหมดเลย
ยัก
ดูเขาเก็บไป มีบันได นี่บันไดไว้เอาไว้แบบว่าสูงๆข้างบน
เก็บบนปีนไม่ถึงไงปลายมันไง
โอ้ เดี๋ยวดูเขาเก็บส้มนะ เอาเก็บลูกแบบไหน ลูกแบบไหนที่เขาให้เก็บอะ
เก็บลูกแดง
ไหนประมาณไหนเราเอามาโชว์ดูเอาให้ดูหน่อย
ประมาณนี้ให้มันแดงๆอ่ะ
ไหน นี่เขาเรียกเบอร์อะไรเนี่ย
นี่จะเบอร์สี่
เบอร์สี
เบอร์สี่ สี่เบอร์สามประมาณนั้น
เนี่ยขอชิมหน่อยได้ไหมเนี่ย ฮะ ชิมหน่อยได้ไหม
ได้
โอ้ ลูกสวยนะตรงเนี้ยต้นเนี้ย เต็มต้นเลย ชิม สดสด สดสดจากต้น อมเปรี้ยวอมหวาน ไม่หวานเกิน ประมาณแบบว่าหวาน หวานนิดๆอ่ะ ก็อมเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดหน่อย
ทางลงเนาะ อดที่ขาพลิกเลย
ผม เดี๋ยวยึดรถ
วันนี้เขาบอกว่าไม่ได้ไปยึดรถหรอกเนี่ย มาเก็บส้ม
เอาไปละ
ไปเก็บฝั่งนู้นไง
อ๋อ
นี่ก็เก็บ ได้เกือบเต็มรถแล้วนะ ตะกร้าละประมาณ30กว่าโล โอ้ต้นนี้เอากิ่งไม่ไหวเลย
แบงอ่ะ อ้าวแบง
ดกจัด ดกจัดประหลัดบอก
เนี่ย
เหนื่อยบ่เก็บส้มไหม เหนื่อยบ่ ไปเรื่อยๆ
เอามาเล่น
ก็มาดูเก็บส้ม
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
ขายของแล้ว
ไปอ่ะ
แค่บุกไปวะ ไปสบาย
เอ้ย
เที่ยงก็ไปแล้ว
ฮะ ไปขายไหน
ฮะ
ขายไหน
หัดเซี่ยว
ตลาดแม่ไปแล้วนะ ไม่ไกลหรอก ไปไกลแล้ว ตลาดไปแล้วเหรอ
กินส้มเบื่ออย่างนั้นเก็บส้มไหม กินเบื่อแล้ว เบื่อแล้ว